พี่ปอพี่ปอสตรียังมีชีวิตอยู่
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็นางเอกเป็นพี่ชมพู่อารยาก็จะอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่โคราชเนี่ยค่อนข้างแบบว่านานหน่อย
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าหลายปีแล้วหลายปีแล้วใช่ครับ
แล้วเคยมาแล้ว หลายปีแล้วแล้วเคยลอดซุ้มยังคะ
ยังเลยครับผม
รอดไหมคะ
อยากให้รอดไหมอ่ะ
<laughs> รอดดีไหมไปลอดซุ้มดีกว่าไหม
สาวๆโคราช ไปรอดซุ้มโดนจับไปรอดซุ้มนะตอนนั้นมาไม่ได้รอดเพราะถ่ายละครตลอดเลยใช่ครับเลยไม่ได้เที่ยวเลยตอนนั้น
จะได้กลับมาอีกบ่อยๆอ๋อ เดี๋ยวชวนรอดเลยค่ะเพราะว่าจะได้กลับมาบ่อยๆเนาะ
ยินดียินดีครับผม
นะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะในเรื่องของการดูแลผิวหน้าบำรุงผิวแล้วนะคะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยไหม
ครับ ใช่ครับ ก็เป็นประจำครับคืออย่างผมเองเนี่ยผมเล่นฟิตเนสแล้วก็เล่นโยคะอยู่แล้วด้วย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ก็เล่นควบคู่กันไป
ถูกต้องนะคะอย่าลืมดูแลผิวหน้าดูแลในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายรับรองได้แบบนี้นะคะหน้าใสแบบนี้เลยใครบอกว่านะคะสาวๆหลายๆคนค่ะคุณรอนระหว่างที่ก่อนคุณรอนจะมานะมีการมาร์กหน้า
ครับ ครับผม ครับ ยังไงครับ อ่า
สปาหน้า
สปาหน้า
แต่งหน้าจัดเต็มแล้วเรียบร้อยทุกคนสวยหมดแล้วตอนนี้นะคะแล้วเขาบอกว่าอยากจะแจกของรางวัลให้คุณรอนนี่แหละมอบให้
ครับผม อ๋อได้เลยนะครับ
นะคะให้คุณรอนถามคำถาม
ถามคำถามใช่ไหม